ต้นที่เราจะต้องรู้จักก่อน กฎนี้จะได้ไปใช้ในบทใหญ่ด้วยนะ คราวนี้ครูยกตัวอย่างก่อนนะคะ สมมุติว่าเรามีกางเกงอยู่2ตัวนะคะ เราจะแต่งตัว เรามีกางเกงอยู่2ตัวคือขาสั้นกับขายาว เรามีอยู่2ตัวนะ ขาสั้นกับขายาว ส่วนเสื้อมีอยู่3ตัวก็คือเสื้อสีแดง เขียว แล้วก็ขาว มีเสื้ออยู่3ตัวนะคะ สมมุติว่าเราจะแต่งตัว เขาถามว่าเราจะมีวิธีในการแต่งตัวได้ทั้งหมดกี่วิธี หลักในการคิดทำยังไง หลักในการคิดเขาใช้แผนภาพนะคะมาดูแผนภาพกัน ครั้งแรกเราก็ตัดสินใจ สมมุติครูเลือกที่จะตัดสินใจเลือกกางเกงก่อนนะ ว่าจะเอาขาสั้นหรือว่าขายาว ก็คือเขาเรียกมันว่าการกระทำที่1นะคะ การกระทำอย่างแรกก็คือตัดสินใจว่าจะใส่กางเกงแบบไหน ขาสั้นหรือขายาว แปลว่าครูมีวิธีในการเลือกได้2แบบใช่ไหม อาจจะเลือกขาสั้นหรือขายาวก็ได้ พอครูเลือกกางเกงเสร็จ ฟังคำดีๆนะคะ เลือกกางเกงเสร็จแล้ว แล้วก็ไปเลือกเสื้อต่อ เสื้อนะคะ ถ้าครูเลือกกางเกงขาสั้นไป เสื้อครูก็จะเลือกได้3วิธีถูกไหม ก็คืออาจจะเลือกเสื้อสีแดงมาใส่ หรือเสื้อสีเขียวมาใส่ หรือเสื้อสีขาวมาใส่ การตัดสินใจแบบนี้ แปลว่าถ้าเลือกกางเกงขาสั้น เสื้อสีแดง นับว่าเป็น1วิธี เลือกกางเกงขาสั้น เสื้อสีเขียว นับว่าเป็น1วิธี เลือกกางเกงขาสั้น เสื้อสีขาว นับว่าเป็นอีก1วิธีค่ะ ตอนนี้เราได้3วิธีแล้วนะ คราวนี้ย้อนกลับไปในอดีต ถ้าสมมุติเมื่อในอดีตเราเลือกกางเกงขายาวไป เสื้อก็เลือกได้3สีเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเราเลือกกางเกงขายาว แล้วก็ใส่เสื้อสีแดง ก็นับว่า1วิธี เลือกกางเกงขายาว ใส่เสื้อสีเขียว ก็นับว่า1วิธี เลือกกางเกงขายาว ใส่เสื้อสีขาว ก็นับว่าเป็นอีก1วิธี ได้มาอีก3วิธีค่ะ รวมทั้งหมดก็เลยเป็น6วิธี อันนี้เป็นการเขียนไล่ด้วยแผนภาพนะคะ คราวนี้การไล่ด้วยแผนภาพ ถ้าเสื้อมีเยอะสีมากกว่านี้ กางเกงมีมากแบบกว่านี้ จำนวนวิธีก็นั่งไล่ทีละอันจะเสียเวลานะคะ เขาก็เลยบอกว่าแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วจำนวนวิธีในการเลือกกางเกงมี2วิธี กระบวนการที่ทำต่อเนื่องกันใช่ไหมคะ ครูขอขีดตรงนี้นะ กางเกงค่ะ กระบวนการทำต่อเนื่องกันใช่ไหม เลือกกางเกงเสร็จไปเลือกเสื้อต่อ เสื้อ งั้นลองตอบครูได้ไหมคะ กางเกงมีวิธีในการตัดสินใจได้กี่วิธีที่จะเลือกกางเกง มีกี่ช้อยให้เลือกนั่นเอง 2 ใช่ไหมคะ เสื้อมีกี่ช้อยให้เลือกคะ 3 ใช่ไหม ไม่แดงก็เขียวก็ขาว ไม่ว่าจะเลือกกางเกงสั้นหรือยาวก็แล้วแต่ ช้อยของการเลือกเสื้อก็มี3วิธีเท่านั้นใช่ไหมคะ ไม่เสื้อสีแดงก็เสื้อสีเขียว หรือไม่ก็เสื้อสีขาว งั้นมีเสื้ออยู่3วิธีให้เลือก จับ2สิ่งนี้คูณกันเลยค่ะ เลยเป็น6 6นี้คือ6นี้นั่นเองค่ะ แบบนี้เรียกว่ากฎการนับเบื้องต้นค่ะ เอามาใช้กับการกระทำที่ต่อเนื่องกันเห็นไหมคะ เลือกกางเกงเสร็จไปเลือกเสื้อต่อ ใช้กับการกระทำที่ การเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจในการกระทำแรก ถือว่าเป็นคนละวิธีกับการตัดสินใจในการกระทำที่2หมายความว่าถ้าข้างหน้าเลือกขาสั้นสมมุติข้างหลังเลือกเสื้อสีแดงนะ ข้างหลังเลือกเสื้อสีแดง สมมุติข้างหน้าเรามีขาสั้นขายาว การเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจก็จะเลือกขาสั้นขายาวมีผลต่อการนับว่าเป็นวิธีเท่าไหร่สังเกตเห็นไหมคะ ขาสั้นสีแดงนับเป็นวิธีที่1ขายาวสีแดงนับว่าเป็นวิธีที่4ก็คือถือว่าเป็นคนละวิธีกัน ถือว่ากระทบกันนะคะ ถือว่ากระทบกัน แปลว่าการกระทำแบบนี้จะใช้กฎการนับเบื้องต้นได้เลยนะคะงั้นขอสรุปก่อนนะ ในเชิงทฤษฎีนะคะ เขาบอกว่าถ้ามีการกระทำ K อย่างต่อเนื่องกัน หมายความว่าอันนี้เพิ่งเลือกกางเกงกับเสื้อใช่ไหม ถ้ามีหมวกให้เลือกอีกก็คูณต่อได้เลยนะคะ คูณต่อได้เลย เราจะได้คำตอบที่มากกว่านี้อีก ถ้ามีการกระทำ K อย่างที่ต่อเนื่องกัน หรือกระทำพร้อมกันก็แล้วแต่ ถ้ามีวิธีการทำงานอย่างที่1ได้ n 1วิธี การทำงานอย่างที่2ได้ n 2วิธี อย่างที่3ได้ n 3วิธี อย่างที่ k ได้ nk วิธี เขาให้เอา n ทั้งหมดมาคูณกันทั้งหมดค่ะ n ก็คือ2ตะกี้กับ3เมื่อสักครู่ค่ะ คูณกันให้หมดเลย จำนวนวิธีการทำงานทั้งหมดก็คือเอาจำนวนวิธีในแต่ละขั้นตอนมาคูณกันทั้งหมดเลยนะคะ โอเคไหม ทฤษฎีข้อที่1จบแล้วค่ะ จบแล้วจริงๆด้วยนะคะ ที่เหลือเป็น part ของการประยุกต์ใช้ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยเนาะ แต่งตัวธรรมดาก็เอาจำนวนวิธีคูณคูณกันใช่ไหมคะ คราวนี้เราประยุกต์ใช้ให้เป็นค่ะ มาดูตัวอย่างที่1ค่ะ อันแรกเริ่มก็ดูที่การแต่งตัวเลยเนาะ ข้อแรกค่ะ นายกใส่ชุดเสื้อผ้าไปเที่ยว นายกจะใส่เสื้อกางเกงแล้วก็หมวกทุกครั้ง โดยที่นายกมีเสื้อกางเกงและหมวกที่แตกต่างกันทั้งหมด 3 ตัว 4 ตัว แล้วก็ 2 ใบตามลำดับ จงหาจำนวนวิธีทั้งหมดของนายกที่จะใส่เสื้อผ้าชุดดังกล่าว เรามีอยู่ 3 อย่างใช่ไหมคะ คือเสื้อกางเกงแล้วก็หมวก มีตามนี้เลยเนาะ เสื้อ 3 ตัว กางเกง 4 ตัว หมวก 2 ใบ เวลาเราจะแต่งตัว สมมุติครูไปเลือกเสื้อกางเกง หมวก อย่างนี้เลยนะคะ ข้อนี้ครูเขียนชื่อให้ก่อนนะ ตามหลักเราไม่ต้องเขียนชื่อก็ได้นะคะ เรารู้เอง ครูจะเลือกเสื้อ เสื้อมีกี่วิธีให้เลือกคะ 3 วิธีค่ะ คูณด้วยกางเกงค่ะ ไปเลือกกางเกงต่อ กางเกงมี 4 ทางเลือก คูณด้วยหมวกต่อเลยค่ะ หมวกมี 2 ทางเลือกค่ะ3คูณ4เป็น 12 12 2 24 งั้นจำนวนวิธีทั้งหมดก็เลยเป็น 24 วิธีนะคะ ข้อที่2ค่ะ นายจักรพันธ์มีเสื้อ5ตัวที่แตกต่างกันทั้งหมด เป็นสีขาว3ตัว สีฟ้า2ตัว เห็นคำนี้ไหมคะ ครูอยากจะเน้นคำนี้ คำว่าแตกต่างกันทั้งหมด แปลว่าเสื้อสีขาว3ตัวนี้ก็ต่างกัน อาจจะเป็นคนละลายอะค่ะ เสื้อสีฟ้า2ตัวนี้ก็ต้องต่างกันนะคะ ถือว่าเป็นคนละลายอะไรประมาณนี้ มีกางเกงที่แตกต่างกัน4ตัว เป็นสีขาว1 สีเทา3 กางเกงแตกต่างกัน4 คำสำคัญอยู่ที่คำนี้นะคะ แปลว่าทั้ง4ตัวแตกต่างกันทั้งหมด แม้จะเป็นสีเทา3ตัวเหมือนกัน คือสีเหมือน แต่ถือว่าต่างกันนะคะ ในสีเทากันเองก็ยังถือว่าคนละแบบนะคะ แตกต่างกันหมดเลยนะ จงหาจำนวนวิธีที่นายจักรพันธ์จะแต่งตัว โดยใส่เสื้อและกางเกงที่แตกต่างกันได้ทั้งหมดกี่วิธี เห็นคำว่ากางเกงที่แตกต่างกันไหมคะ เสื้อและกางเกงที่แตกต่างกัน แม้จะเลือกเสื้อสีขาวเหมือนกัน แต่ว่าถือว่าคนละวิธีนะ งั้นตกลงมีแค่เสื้อกับกางเกงใช่ไหมคะ ที่เราจะสวมเข้าไป ก็มีเสื้อ กับกางเกง โอเคค่ะ เสื้อตกลงมีกี่วิธีในการเลือกคะ 5 ใช่ไหม แม้สีจะซ้ำ คือจริงๆ อันนี้ไม่ได้มองค่ะ จะบอกนะ อันนี้ไม่ได้มองค่ะ ตกลงเสื้อ5ตัวต่างกันทั้งหมดก็มีเสื้อ5 ช้อยนะคะ ให้เลือก กางเกงค่ะ ก็จะมี4 ช้อย 5คูณ4ก็เลยเป็น 20 วิธีค่ะ จำนวนวิธี ดูเบื้องต้นเราอาจจะบอกว่าอาจจะรู้สึกโจทย์ก็ไม่เห็นยากอะไรเลยเนาะใช่ไหมคะ โจทย์แรกๆก็เขายังไม่ประยุกต์มากค่ะ ให้หัดใช้สูตรก่อน นะคะ ต้องดูไปเรื่อยๆนะ ข้อที่2ค่ะ มาดูโจทย์การเดินทางบ้าง นอกจากแต่งตัวไปประยุกต์การเดินทาง นายวิทวัสเดินจากเมืองกอไปเมืองงอ โดยต้องผ่านเมืองขอและเมืองคอตามลำดับ จำนวนเส้นทางจากเมืองกอไปขอมี3เส้นทาง ขอไปคอมี2เส้นทาง คอไปงอมี5เส้นทาง จงหาจำนวนวิธีในการเดินทางจากเมืองกอไปเมืองงอ โดยต้องผ่านเมืองขอและเมืองคอทุกครั้ง ถ้าครูเขียนแผนภาพนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ กอต้องไปขอก่อน แล้วขอก็ไปคอ แล้วคอก็ต้องไปงออีกทีหนึ่งนะ ก็คือต้องเดินผ่านตามลำดับ ครูกรอกข้อมูลนิดนึงนะ กอไปขอมีทั้งหมด3เส้นทางแบบนี้ค่ะ คล้ายๆมีถนนอยู่3เส้นให้เลือกค่ะ ขอไปคอมี2เส้นทาง คอไปงอมี5เส้นทางค่ะ จำนวนวิธีในการเดินทางจากกอไปงอเลยค่ะ โดยต้องผ่านเมืองขอกับเมืองคอ คือกอไปงอเลยทันทีไม่ได้เนาะ แปลว่าจริงๆจะมีคล้ายๆระยะรอยต่ออยู่3ระยะใช่ไหมคะ ก็ขีด3ขีดเลยนะ ขีด3ขีดเลย ระยะแรกก็มี3ช้อย เห็นไหมคะ 3ช้อย ระยะจากขอไปคอก็มี2ช้อย ระยะจากคอไปงอก็มี5ช้อย ครูเริ่มไม่เขียนเครื่องหมายคูณแล้วนะ ก็ต่อกันเลยค่ะ เป็นจุดๆก็ได้ 5 2 10 13 30 ค่ะ 30 วิธีค่ะ ต่อมาข้อที่2ค่ะ จากเมืองกอ ไปเมืองงอ เหมือนเดิมเลยเนอะคล้ายๆเดิม ต้องผ่านเมืองขอและเมืองคอตามเส้นทางดังนี้ ถามว่ามีวิธีเดินทางจากเมืองกอไปเมืองงอได้ทั้งหมดกี่วิธีเมื่ออันแรกไม่มีเงื่อนไขค่ะ ก็มี3 step ใช่ไหมที่จะต้องวิ่ง 1 2 3 step แรกมี2เส้นทางเห็นไหมคะ ตามคำนี้เลยเนาะ step 2มีอยู่3เส้นทางใช่ไหมคะเนี่ยค่ะเขาเขียนไว้ให้แล้ว step 3มี4เส้นทางใช่ไหมคะ3 2 6 6 4 24ค่ะ ข้อที่2เส้นทางจากเมืองขอไปเมืองคอต้องผ่านเส้นทางที่3เท่านั้น แปลว่าอันนี้บังคับเลือกค่ะ งั้น3 step ขีดเลยนะคะ step แรกก็มี2 choice เหมือนเดิม step ที่2ค่ะ อันนี้บังคับว่าต้องผ่านเส้นทางที่3แปลว่าจากขอไปคอไม่มีทางเลือกค่ะ มีแค่ทางเลือกเดียว คือยังไงก็ต้องเลือกทางนี้แหละ มีแค่1ทางเลือกนะคะ ส่วน step นี้ยังเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ยังมี4เส้นทาง 4 2 8 ค่ะ คูณ1ก็ครูไม่พูดนะ ก็ข้อที่3ค่ะ ช่วงเส้นทางจากเมืองคอไปเมืองงอ จะไม่ผ่านเส้นทางที่8และ9แปลว่านี้กากบาททิ้ง แต่ข้อ2หายไปนะคะ หมายความว่าอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะ อันนี้ไม่เกี่ยว เข้าใจไหมคะ ข้อ3ถ้ายึดจะยึดมีคำสั่งให้ยึดคือยึดคำสั่งใหญ่เท่านั้น อย่าไปเอาคำสั่งข้อ2มาใส่ในข้อ3นะเขาเลเวลเดียวกันหมดนะคะ นะงั้นข้อ2ไม่เกี่ยวนะ ช่วงเส้นทางจากเมืองคอไปงอต้องผ่าน8กับ9เท่านั้น ไม่ผ่าน8กับ9ไม่ผ่าน8กับ9 3 step เหมือนเดิมนะ step แรกก็ยัง2เส้นทางอยู่ค่ะ step 2ยังคง3เส้นทางอยู่นะคะเนาะไม่ได้เอาข้อ2มาเกี่ยวนะ ส่วน step 3ค่ะ เหลือแค่2 choice ให้เลือกคือเส้นทางที่6กับ7เท่านั้น ก็เลยมี2เส้นทางให้เลือก3 2 6 6 2 12ค่ะ ตัวอย่างที่3ค่ะ เป็นโจทย์เกี่ยวข้องกับคู่อันดับบ้างนะคะ กำหนดให้ A เป็นเซตของ 1 2 B เป็นเซตของ 1 2 3 จะมีคู่อันดับ A เล็ก B เล็ก โดยที่ A จิ้ม อันนี้ครูมองเป็นซ่อมนะ A จิ้มมาจากในเซต A A เล็กอะค่ะ ต้องเอามาจากในนี้ค่ะ เนาะ B เล็กจิ้มมาจากในเซต B โอเค อันนี้ค่ะ B เล็กต้องเอามาจากในนี้เนาะ จะมีทั้งหมดกี่คู่ แปลว่าถ้าครูขีดเป็นการกระทำครั้งแรกครูก็เป็นการเลือก A เล็ก ครั้งที่2ครูก็เป็นการเลือก B เล็กนั่นเอง A เล็กมีกี่ช้อยคะ A เล็กต้องจิ้มมาจากในเซต A ใช่ไหมก็มองเป็น2วิธีค่ะ ส่วน B เล็กต้องจิ้มมาจากในเซต B ก็มีกี่ทางเลือก 3 ทางเลือกนะคะ2คูณ3เลยเป็น6ค่ะ ข้อที่ 2 ให้ B เป็นเซตของ 3 4 5 C เป็น 6 7 8 9 โดยที่ B เล็กจิ้มมาจากในเซต B C เล็กจิ้มมาจากในเซต C จงหาจำนวนคู่อันดับของ B กับ C เหมือนกันเลยเนาะ B กับ C ค่ะ B เอามาจากเซต B ใหญ่ มี 3 ทางเลือก C เล็กเอามาจากเซต C ใหญ่ มี 4 ทางเลือกค่ะ 3 4 12 เขาต้องการจะสื่อนะคะว่าไปใช้กันเรื่องไหนก็ได้ เขาก็เอาแบบนู้นแบบนี้มาให้ดูก่อนเบื้องต้น ตัวอย่างที่ 4 ค่ะ โจทย์เกี่ยวข้องกับลูกเต๋า เหรียญ หรือไม่ก็ลูกบอล ข้อแรกค่ะ จากการทอดลูกเต๋า2ลูกพร้อมๆกัน1ครั้ง มี2ลูกใช่ไหม จงหาครูวาดรูปแล้วกัน วาดรูปลูกเต๋าเพื่อให้เห็นว่ามีวัตถุอยู่2ชิ้นนะคะ โอเค มีลูกเต๋าอยู่2ลูกนะ จงหาจำนวนวิธีที่ลูกเต๋าจะเกิดหน้าต่างๆกันได้ทั้งหมดกี่วิธี ลูกเต๋า2ลูกก็2ขีดให้เลยค่ะ ลูกแรกก็จะเกิดหน้าได้ทั้งหมด6วิธีถูกไหมคะ ก็ออกแต้ม 1 2 3 4 5 6 นั่นเอง ลูกที่2ก็6วิธีค่ะ 6 6 ก็เป็น36 ต่อมาข้อที่2ค่ะ ในการโยนเหรียญ4เหรียญ จะมีวิธีในการขึ้นหน้าของเหรียญทั้ง4เหรียญกี่วิธี มีเหรียญ4เหรียญใช่ไหมคะ ครูก็ขีดให้เลย 1 2 3 4 เหรียญที่1ออกหน้าได้กี่แบบคะ2แบบใช่ไหมคะ ไม่หัวก็ก้อย เหรียญที่2ล่ะ ก็ไม่ได้ต่างกันเนาะ เหรียญที่3ก็2วิธี เหรียญที่4ก็2วิธีค่ะ 2กำลัง4ก็เป็น16ค่ะ ข้อที่3 ในการโยนลูกเต๋า4ลูกพร้อมกัน1ครั้ง จะมีวิธีในการขึ้นหน้าของลูกเต๋า4ลูกพร้อมกันทั้งหมดกี่วิธี ลูกเต๋า4ลูกค่ะ ลูกเต๋าเนาะ4ลูกขีดเลยนะ 1 2 3 4 มีวิธีในการขึ้นหน้า พร้อมกันทั้งหมดกี่วิธี วิธีในการขึ้นหน้าค่ะ ลูกแรก 6 วิธี ลูกที่2 6 วิธี ลูกที่3 6 วิธี ลูกที่4 6 วิธีค่ะ คูณกันจะได้ 1,296 วิธีค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ มีเหรียญที่แตกต่างกัน 3 เหรียญ แล้วก็มีลูกเต๋าที่แตกต่างกัน 2 ลูก ครูวาดรูปไว้นะ มีเหรียญ 3 เหรียญ แล้วก็ลูกเต๋า 2 ลูก จำเป็นภาพมันดูง่ายดีนะคะ ถ้าโยนเหรียญ แล้วก็ลูกเต๋าที่แตกต่างกันทั้งหมด จะมีวิธีในการขึ้นหน้าของเหรียญและลูกเต๋าที่แตกต่างกันได้ทั้งหมดกี่วิธี ข้อแรกไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมค่ะ เหมือนมีของอยู่ 5 ชิ้นนะคะครูขอบอกก่อนนะ เหรียญแต่ละเหรียญถือว่าแตกต่างกันนะคะ ถือว่าแตกต่างเหมือนอันนี้เป็นเหรียญที่ 1 เหรียญที่ 2 เหรียญที่ 3 ลูกเต๋าลูกที่ 1 ลูกเต๋าลูกที่ 2คราวนี้ก็เอาเหรียญกับลูกเต๋าผสมกัน หลักในการคิดไม่ได้ต่างไปจากเดิมเลยค่ะ การขึ้นหน้าเหรียญและลูกเต๋าที่แตกต่างกันทั้งหมด แปลว่าคุณก็ต้องขีดอย่างเงี้ยค่ะ เหรียญ1 เหรียญ2 เหรียญ3 ลูกเต๋า1 ลูกเต๋า2 เขียนเรียงกันไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ เหรียญที่ 1 ก็ออกได้2วิธี เหรียญที่ 2 ก็ออกได้2วิธี เหรียญที่ 3 ก็ออกได้2วิธี ถูกไหม ส่วนลูกเต๋าลูกแรกก็ออกได้6วิธี ลูกเต๋าลูกที่2ก็ออกได้6วิธีค่ะ ทั้งหมดคูณกันจะได้288วิธีค่ะ 36 คูณกับ8 ได้288นะคะ ต่อมาข้อที่2ค่ะ ลูกเต๋ามีผลรวมของแต้มเป็น5 เขาไม่ได้พูดเรื่องเหรียญเลยใช่ไหมคะ แปลว่าเหรียญอิสระนะ บังคับแต่ลูกเต๋า งั้นครูต้องมาคิดก่อนนะ ทำยังไงลูกเต๋าถึงจะผลรวมเป็น5 ลูกเต๋ามี2ลูกใช่ไหมคะ ผลรวมเป็น5มีอะไรบ้าง ลองลิสต์ก่อนค่ะ 1 4 เขียนเป็นคู่อันดับนะคะ คือลูก1ลูกออก1 อีกลูก1ออก4อะค่ะ อันต่อมาก็2 3 แล้วก็ 3 2 รู้ไหมคะ 2 3 กับ 3 2 ถือว่าไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าลูกนี้2 ลูกนี้3 กับลูกนี้3 ลูกนี้2 ไม่เหมือนกันค่ะ เพราะเขาคนละคน เหมือนใน A กับใน B อะค่ะ ถือว่าคนละคนนะ แล้วก็อะไรต่อ 4 1 ถูกไหมคะ เวลาไล่นะคะ ให้ไล่แบบมีระบบนะ อย่างเช่นสมมติว่าไล่ข้างหน้าเป็น1 ก็เพิ่มเป็น2 เพิ่มเป็น3 เพิ่มเป็น4 อย่างเงี้ยค่ะ แล้วตัวเลขมันจะไม่หลุดหมดแล้วเนาะ โอเคค่ะ งั้นครูก็ขีดเลยนะ เหรียญ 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 ลูกเต๋า ลูกเต๋า เหรียญอันแรกยังอิสระ คือเขาไม่ได้บังคับเหรียญ งั้นเหรียญอิสระนะ อิสระเสมอค่ะ บังคับแต่ลูกเต๋า งั้นก็2วิธี 2วิธี 2วิธี คราวนี้ลูกเต๋าค่ะ ลูกเต๋ามันดูในเชิงผลรวมแต้ม แปลว่าจริงๆแล้วครูขีดให้ดูใหม่นะ ลูกเต๋า2ลูกขีดรวมเป็นเส้นเดียวเลยค่ะ นับจำนวนวิธีที่จะเกิดขึ้นได้ในลักษณะนั้น 1 2 3 4 แบบนี้ค่ะ เกิดได้4วิธี เข้าใจไหมเอ่ย งั้นคำตอบอันนี้ 8 4 32 ค่ะ 2คูณ2คูณ2ได้8เนาะ ข้อที่3ค่ะ เหรียญขึ้นหน้าเหมือนกัน และลูกเต๋าขึ้นหน้าเหมือนกัน ลุยเลยค่ะ เหรียญ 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 ลูกเต๋า ลูกเต๋า เขาบอกขึ้นหน้าเหมือนกัน แปลว่าเราบอกว่าอันนี้เหรียญ เหรียญ เหรียญนะ งั้นเหรียญแรกมีโอกาสเลือกอิสระค่ะ เลือกได้2วิธี เหรียญถัดมาไม่มีทางเลือกค่ะ เพราะขึ้นหน้าเหมือนกัน งั้นคราวนี้ไม่มีทางเลือก ถ้าข้างหน้าออกหัว อันนี้ก็ต้องออกหัว ถ้าข้างหน้าบอกเลือกก้อย เราก็ต้องก้อยตาม แปลว่าเราไม่มีทางเลือก เลือกเหมือนคนข้างหน้า งั้นมีแค่1วิธีค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ต้องเลือกตามเขาคือ1วิธี ส่วนลูกเต๋าก็เหมือนกันค่ะ ต้องขึ้นหน้าเหมือนกัน ลูกเต๋าลูกแรกมีโอกาสเลือกได้ถึง 6 วิธีค่ะ ถูกไหม แต่ลูกเต๋าลูกที่2 ถ้าลูกแรกขึ้นอะไร ลูกเต๋าลูกที่2 ก็ต้องขึ้นแบบนั้น ก็ไม่มีทางเลือกก็เลือกได้ 1 วิธี 2 คูณ 6 เป็น 12 ค่ะ 1 ไม่ต้องดูนะ เพราะว่าคูณ 1 ก็เท่านั้น ครูก็ดูเฉพาะตัวที่จะคูณจริง 6 คูณ 2 เป็น 12 อาจจะมีคนคิดไม่เห็นแฟร์เลย ทำไมให้แต่ลูกแรกเลือก ให้ลูกหลังเลือกมั่งก็ได้ค่ะ จริงๆเหมือนกันนะ ก็คือสมมุติเขาบอกว่าให้เหรียญที่2เป็นคนเลือก งั้นเหรียญที่2ก็ได้2วิธีใช่ไหม เหรียญแรกก็จะเหลือแค่วิธีเดียว วิธีเดียว สมมุติอันนี้ให้ลูกเต๋าลูกที่2เป็นคนเลือก ก็ได้6วิธี คนแรกก็จะได้แค่วิธีเดียว มันก็เหมือนกันค่ะ แม้ว่ายังไงก็12อยู่ดีอะค่ะ เข้าใจไหมเอ่ย เนาะ จริงๆก็คือมาถึงก็ให้คนแรกเป็นคนเลือกเลย มาก่อนได้เลือกก่อนเลยนะคะ ข้อที่5ค่ะ มีหีบอยู่5ใบ ถ้านำลูกบอล3ลูกใส่ลงในหีบ จะมีวิธีใส่ได้กี่วิธี ครูวาดหีบเป็นกล่องแล้วกันเนาะ แบบนี้นะ มีกล่องอยู่5กล่อง มีลูกบอลอยู่3ลูก ถามว่าจะเอาลูกบอลใส่ลงในหีบจะใส่ได้กี่วิธี คราวนี้มีปัญหาแล้วค่ะ ข้ออื่นไม่ค่อยมีปัญหา เพราะว่าเหรียญก็เหรียญ ลูกเต๋าก็ลูกเต๋าอะไรประมาณนี้เนาะ ของมันมีอยู่แค่แบบเดียวค่ะ คราวนี้มันมี2เลเวล คือมันมีคนรับกับมีคนส่งมา คำถามคือเราจะต้องขีด5ขีดหรือขีด3ขีดกันแน่ ต้องคิดอะค่ะ ต้องคิดว่าเราจะขีด5ขีดหรือขีด3ขีดดี อย่างนี้ดีไหมครูลองถามนะ ถ้าเราขีด5ขีด แปลว่าถามหีบใบแรก เธอจะมีลูกบอลมาลงได้กี่วิธี อาจจะบอก3วิธี หีบที่2 มีลูกบอลกี่วิธี 3วิธี หีบที่3 3วิธี ไม่ใช่ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ต้องถามว่าใครเป็นคนตัดสินใจ เวลาจะคิดนะ เวลาจะขีด คนขีดนั่นแหละ เป็นคนตัดสินใจ ใครตัดสินใจ ดูไม่ออกใช่ไหมวัตถุเหมือนกัน มือเราจับอะไรอยู่ เวลาเราจะเอาของลงหีบ มือเราต้องจับลูกบอลใช่ไหม แปลว่าเบื้องหลังก็คือใจเราเป็นคนอย่างนี้ใช่ไหม เป็นคนตัดใจ เอ้ย เอาไงดีกับลูกบอลลูกนี้ ก็มี5ทางเลือกค่ะ เข้าใจไหมคะ ต้องดูว่าใครเป็นคนตัดสินใจเนี่ย แล้วก็เอามือมากำ แล้วก็เลือก งั้นแปลว่าจริงๆขีด3ขีดค่ะ ต้องดูว่าใครเป็นตัวละครที่จะเป็นคนวิ่งไปในการตัดสินใจ ลูกบอลลูกแรกมีกี่ทางเลือกเอ่ย มี5ทางเลือก ลูกบอลลูกที่2ค่ะ ก็จะมี5ทางเลือกเหมือนเดิม ลูกบอลลูกที่3ก็จะมี5ทางเลือกเหมือนเดิม โอเคไหม ก็เป็น125วิธีค่ะ เพราะฉะนั้นเห็นไหม พอตัวละครเริ่มมีหลายมิติแล้วต้องตัดสินใจแล้ว เอ๊ะ ใครกันแน่ที่มีสิทธิ์เลือก เห็นไหม โจทย์ค่อยๆก้าวทีละขั้นทีละขั้นเนาะ ค่อยๆมีรูปแบบใหม่ๆมาบ้าง ตัวอย่างที่ 5 ค่ะ โจทย์การสร้างตัวเลขบ้าง โจทย์การสร้างตัวเลขนี่จะคิดยากนิดนึงเนาะ เพราะมันหยุมหยิมอะค่ะ เวลาคิดต้องระวังนิดนึงด้วยนะ แต่ว่าเป็นพื้นฐานสำคัญเหมือนกันค่ะ สำหรับบทใหญ่ถือว่าเป็นแบบ basic เลย basic ที่สำคัญมาดูค่ะ จะสร้างตัวเลข เราจะสร้างตัวเลขกัน ข้อแรกค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ 6 หลักที่ขึ้นต้นด้วยหมายเลข 723 จะมีทั้งหมดกี่หมายเลข เขาบอก 6 หลักครูก็ขีด6ช่องเลยนะคะ 6 เส้นเลย 6 เส้น แต่เขาบังคับค่ะ ว่าต้องขึ้นต้นด้วยหมายเลข 723 แปลว่าตรงนี้ต้องเป็นเลข 7 ใช่ไหม แปลว่าไม่มีทางเลือกค่ะ แปลว่ามี 1 ทางเลือกเข้าใจไหมคะ อันนี้ครูเขียนไว้นะ 7 2 3 วงไว้อะค่ะ ว่ายังไงก็โดนบังคับว่า 7 ถือว่าเป็น 1 ทางเลือก โดนบังคับว่า 2 ก็ต้องเป็น 1 ทางเลือกค่ะ ต้องเลือก 2 เท่านั้น ตรงนี้โดนบังคับว่า 3 ก็มี 1 ทางเลือก ส่วนที่เหลืออิสระใช่ไหมคะ อิสระ ตัวเลขเลขโดดอะค่ะ มีทั้งหมด 10 ตัวใช่ไหม งั้นอันนี้ก็จะมี 10 ทางเลือก เลข 0 ก็ใช้ได้ใช่ไหมคะ นี่ก็ 10 ทางเลือก 10 ทางเลือก เอามาคูณกันทั้งหมดอะค่ะ 1 คงไม่ต้องพูดเนาะ 10 คูณ 10 คูณ 10 ได้ 1,000 ค่ะ สร้างได้ทั้งหมด 1,000 หมายเลขค่ะ ข้อที่ 2 จะสร้างเลข 5 หลักจากเลข 0 1 2 3 จนถึง 9 ก็คือเลขโดดทั้งหมดนั่นเอง ได้กี่จำนวนถ้าใช้เลขซ้ำได้ในแต่ละหลัก จะสร้าง 5 หลักใช่ไหม เราก็ขีด 5 ขีดเลยค่ะ 5 ขีดแล้วนะ ซ้ำกันได้แปลว่าใส่อะไรก็ใส่ได้ทั้งนั้น แต่มีข้อแม้นิดนึงค่ะ เห็นคำว่าเลข 5 หลักไหม คำสำคัญอยู่ตรงนี้ รู้จักคำว่าเลข 5 หลักไหม คำสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าครูเขียนอย่างนี้ ถือว่าเลข 5 หลักไหม 0 1 2 3 4 ถือว่าเลข 5 หลักไหม ไม่ใช่นะคะ ถือว่าเลข 4 หลัก เข้าใจไหมคะ งั้นแปลว่าประเด็นแรกก็คือตำแหน่งหน้าสุด ตำแหน่งนำค่ะ ห้ามเป็น 0 เป็นอะไรก็ได้ยกเว้น 0 งั้น choice แทนที่จะมี 10 choice ใช่ไหม ก็เลยมีแค่ 9 choice ก็คือ 0 ห้ามมาเป็น choice อะค่ะ ส่วนคนอื่นเขาไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหม เขาบอกซ้ำได้ไม่ว่ากัน งั้นก็จะมีอันนี้ตำแหน่งที่ 2 ก็จะมี 10 วิธีให้เลือก คือข้างหน้าเลือกต่อให้เลือก 3 อันนี้จะเลือก 3 อีกก็ไม่เป็นไรค่ะ งั้นก็มี 10 วิธีให้เลือกนะ choice ยังเต็มๆอยู่ค่ะ อันต่อไปก็จะมี 10 วิธี 10 วิธี 10 วิธีทั้งหมดอะค่ะ 9 แล้วก็ 0 4 ตัวเนาะ 90,000 ค่ะ 90,000 จำนวน ข้อที่ 2 ห้ามซ้ำค่ะ ห้ามซ้ำในแต่ละหลัก ขีดก่อนนะ 5 หลักเนาะ 1 2 3 4 5 เวลาห้ามซ้ำนะคะ เวลาไล่หลักการแรกนะคะ ในการลงจะลงตำแหน่งไหนก่อน ถ้าเริ่มมีข้อแม้นะคะ เวลาจะลงตำแหน่งไหนก่อน ต้องเป็นตำแหน่งที่เป็นข้อแม้ค่ะ ข้อแม้ที่อ่อนไหวที่สุดสำคัญที่สุดควรจะลงตรงนั้นก่อน ตำแหน่งแรกถูกไหมตำแหน่งแรกค่ะ เป็นอ่อนไหวที่สุดคนอื่นคือไม่มีอะไรเพียงแต่ห้ามซ้ำเฉยๆใช่ไหม งั้นตำแหน่งแรกต้องลงก่อนค่ะ มี choice ทั้งหมด10แต่ว่า0ห้ามลงใช่ไหมไม่งั้นเดี๋ยวไม่เป็น5หลักงั้นก็เหลือ9 choice เหมือนเดิมเนาะแต่คำว่าห้ามซ้ำจะมีผลต่อข้างหลังเนี่ยค่ะตำแหน่งแรกไม่มีผลหรอกคำว่าห้ามซ้ำเพราะเขายังไม่ได้มี ใครมาห้ามเขาใช่ไหมเขาลงได้หมดเนาะยกเว้น0ตำแหน่งถัดไปเวลาจะตัดสินใจลงนะคะต้องคิดแบบปล่อยกฎเกณฑ์ทั้งหมดแล้วมองว่าใช้ไปแล้วกี่ตัว มี choice จริงๆมี choice 10 choice ใช่ไหมคะตรงนี้ค่ะตามหลักมี choice 10 choice แต่ว่าข้างหน้าต้องใช้ไปแล้วตัวหนึ่งถ้าข้างหน้าเลือก5ตรงนี้ไม่มีสิทธิ์เลือก5ใช่ไหม ครูไม่อยาก fix ตัวเลขค่ะไม่อยากยกตัวอย่างก็คือแปลว่าจริงๆตรงนี้มี10 choice แต่ว่าข้างหน้าเขาเอาไปแล้วตัวหนึ่งงั้นเราก็เหลือแค่9ทางเลือกโอเคไหม มาดูตรงนี้ค่ะตรงนี้จริงๆก็10 choice ข้างหน้าไปแล้ว2ค่ะก็เลยเหลือแค่8ทางเลือก ตรงนี้ก็10 choice ใช่ไหมคะเขาใช้กันไปแล้ว3คนนะคะก็เลยเหลือแค่7ทางเลือก อันนี้ค่ะ10 choice เขาใช้กันไปแล้ว4คนก็จะเหลือ6ทางเลือกโอเคไหมแต่ถ้าคิดแบบนี้สังเกตไหมคะทางเลือกจะน้อยลงไปทีละ1ทีละ1เพราะมันค่อยๆโดนลิดไปทีละ1ทีละ1ทีละ1เห็นไหมคะเวลาคิดจริงไม่ได้คิดจาก10หรอกคะคืออย่างนี้นะเอาใหม่ตำแหน่งแรกคิดปกติก็คือห้ามใช้0มี9ทางเลือกตำแหน่งที่2เป็นลักษณะปลดปล่อยอะค่ะอิสระเลยคืออย่างนี้มี10ตัวใช้ไปแล้ว1ก็เหลือ9ก็เหลือ8ก็เหลือ7ก็เหลือ6คล้ายๆทางเลือกจะค่อยๆน้อยลงทีละ1เท่านั้นนะคะ อันนี้ต่อไปครูจะไม่คูณให้แล้วนะคะถ้าไม่จำเป็นอันนี้คูณให้ก่อนละกันไหนๆก็คูณกันมาแล้วเนาะ อันนี้ได้2 7 2 1 6ค่ะ ลอกไปก่อนละกันจริงๆประเด็นนะ สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ตรงนี้นะคะสิ่งที่สำคัญคือตรงนี้ ถ้าต้องลอกถ้าให้เลือกลอกต้องลอกตรงนี้นะคะถ้าขี้เกียจลอกตรงนี้ต้องลอกตรงนี้นะเข้าใจไหมเอ่ยตรงนี้สำคัญน้อยกว่าค่ะเพราะว่าถ้าเกิดมีคนบอกว่าห้ามเลขซ้ำกันในแต่ละหลักได้คำตอบไปเราคิดไม่เป็นค่ะต้องดูที่วิธีคิดนะไม่ได้ดูที่คำตอบหัวใจหลักอยู่ที่วิธีคิดนะคะสิ่งนี้สำคัญกว่าในการลอกนะอันนี้ไม่ลอกมันไม่เป็นไรไม่มีผลหรอกค่ะ โอเคนะงั้นต่อไปบางทีถ้าตัวเลขยุบยับยุบยับครูก็ไม่คูณให้ก็มีนะคะก็จริงๆประเด็นสำคัญคือตรงข้างหน้านะก็บางทีแบบเรื่องได้เท่าไหร่จริงๆไม่สำคัญนะคะสำคัญว่าคิดยังไงมากกว่าโอเคนะ